ท่านเกียรติพิบาลนะครับ สวัสดีพี่น้องที่อยู่ในห้องส่ง และพี่น้องที่อยู่ในไลฟ์สด และพี่น้องที่ยังไม่มีที่อยู่นะครับ ผมคิดว่า ผมเลือกหน้ากากไม่ผิดนะครับที่มางานนี้ ลูกชายถามว่าใครเป็นคนเลือกหน้ากากให้ เราเองก็โตพอที่จะเลือกสิ่งที่ดีๆให้กับตัวเองได้แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องรอให้ภรรยาเลือกให้นะครับ ผมมีความรู้สึกว่ามาโบสถ์นี้เนี่ยเหมือนมางานแต่งงานนะครับ พี่น้องสังเกตไหมครับนะ แล้วผมดูใน เฟซบุ๊ก นะอาจารย์ บางโบสถ์เนี่ยก็จะเน้นงานศพแต่โบสถ์เนี่ยเน้นงานแต่งงานนะครับ จนทำให้ผมมีความรู้สึกว่า ที่นี่เป็นบริษัทจัดคู่หรือเปล่า ขอบคุณพระเจ้านะครับเอาหน้ากากออกดีไหมนะครับ ครับ คือเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเป็นอะไรก็เป็นไปด้วยกันหมดนะครับ หัวข้อที่น่าสนใจมากตอนแรกผมมีเวลาดูแล้วห้านาทีโอ้ยตายแล้วห้านาทีนี่เท่ากับเวลาผมชงมาม่าเลยนะก็จบแล้วแหละนะครับ แต่เมื่อกี้อัปเดตเวลากับอาจารย์แจ็คกี้แล้วเพราะว่าไม่มีสัมภาษณ์มีอะไรอาจารย์พูดไปเถอะครับฉะนั้นผมก็พูดแค่ห้านาทีหลังจากจบห้านาทีผมจะพูดต่อไปเรื่อยๆนะฮะ <laughs> หัวข้อในวันนี้เนี่ยผมต้องทำความเข้าใจนะ อะไรนะรักนี้มัน ตาดมาก
ต๊าชมาก
โอ้แปลกไอ้ตาดแปลว่าอะไร เคยได้ยินแต่ตืด อะไรที่มามามาตืดกันใช่ไหมเคยมีอย่างนี้นะ ก็ไม่ใช่ เราก็ไม่เคยตาด เราไม่เคยเดินตืด <laughs> อ๋อไปดู ไปถามพี่กูดีกว่านะพี่กูก็บอกว่าอ๋อมันเป็นอะไรที่ดีใช่ไหม เลิศ ปังนะปังนี่รู้จักไหม เออ ปัวปัวมากอาจารย์นะครับลงตัวถูกที่ถูกเวลา ถ้าพูดแบบคุณแอนนาก็สวดยอดเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้นความหมายดีมากนะครับ โดยเฉพาะคำว่าถูกที่ถูกเวลาเนี่ยจริงๆแล้วมันมาจากภาษาอังกฤษเนาะเพี้ยนมาเรื่อยๆจากคำว่าทัชทัชมาเป็นตาร์สุดตาร์นะครับก็เลยทำให้คิดถึงข้อพระคัมภีร์หรือตอนที่อ่านพระคัมภีร์ตอนแรกๆเนี่ย ใครเป็นคนพูดประโยคนี้นะถ้าใช้ศัพท์ปัจจุบันโอ้พระเจ้านี่แหละ ไม่ใช่พระเจ้าพระเจ้าทำให้คนพูด คนที่พระเจ้าสร้างบุคคลแรกนะครับ เอาจริงๆแล้วพระเจ้าบอกว่าผู้ชายคนนี้ไม่ควรจะอยู่คนเดียวพูดกับอาดัม เพราะว่าไม่ควรก็คือพูดง่ายๆไม่ตาด ฉะนั้นพระองค์จะทำเรื่องให้มันตาดก็คือจะสร้างคู่อุปถัมภ์ให้เหมาะสมกับเขา แล้วพระองค์ก็สร้างคนที่ตาดที่สุดให้กับอาดัม บางคนยังไม่เจอคนที่ตาด คือแอบชอบคืองานหลักบางคนนะ แอบรักคืองานรอง แอบมองคืองานอดิเรก ถูกปฏิเสธคืองานประจำ <laughs> ตำแหน่งที่ได้คือชีช้ำตลอดปีโอ้ขอพระเจ้าเมตตานะครับ ถ้าใครอยู่ในสถานการณ์นี้มาปรึกษาโบสถ์นี้ได้นะครับ นักร้องคนหนึ่งชื่อบ๊อบมาเล่คือจริงเขาจากโลกนี้ไปแล้วล่ะแต่เขาพูดได้น่าคิดนะครับบอกว่า คนเราเกิดมาเนี่ยเพื่อจะทำร้ายคนอีกคนหนึ่ง ทำร้ายในที่นี้คือถ้าไม่เลิกกันก็ต้องตายจากกัน นะ วันหนึ่งคนที่เรารักมากๆจะต้องทำให้เราเสียใจ ถูกต้องไหม คือถ้าเขาไม่เลิกจากเราเขาก็ต้องจากเราไป ฉะนั้นงานของเราก็คือแค่ต้องหาคนที่คุ้มที่จะทำให้เราเสียใจ ถ้าคนนั้นใช่มากมีค่าพอเราก็พร้อมจะทำทุกอย่างรวมทั้ง เตรียมใจทำใจที่จะเสียใจกับเขาด้วย ในค่ำคืนวันนี้มีคนที่พร้อมที่จะทำให้คุณเสียใจหรือยัง เอาละก่อนที่จะไปหมดเวลาก่อนนะ แรกๆนะเพราะเนื่องจากฟังฟังแล้วก็จะสรุปสิ่งที่พูดกันมาเนี่ยก็คืออย่างแรกเลยถ้ามันจะจะต้องตาร์ทนะความรักต้องตาร์ทหนึ่ง คุณจะต้องเรียนรู้หรือเป็นคริสเตียนก่อน นะตาร์ทแรกจำไว้นะต้องเป็นคริสเตียนและต้องเป็นคริสเตียนที่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้านะ ไม่ใช่เป็นคริสเตียนที่ ชีวิตหนึ่งมาโบสถ์สามครั้ง ครั้งแรกตอนต่อแตะต้มเตี้ยมก็คือมาเองไม่ได้เพราะแม่อุ้มมา ตอนที่สองคือแต่งงานคือเขาจูงแขนมาแล้วให้จัดประกอบพิธีจำเป็นต้องมานะครับคือตอนที่สามเนี่ยคือตอนตายแล้วคนหามมานะครับมาเองไม่ได้ อันนี้ไม่ใช่ว่าคริสเตียนที่ดีนะครับแล้วไม่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า ฉะนั้นคนจะพบกับความรักแท้หรือคุณจะเลือกคนที่มีความรักแท้เนี่ยต้องเป็นคนที่ เป็นคริสเตียนด้วยกัน นะครับเมื่อพระเจ้าสร้างผู้หญิงและนำมาให้ผู้ชายผมชอบประโยคนี้มาก พระเจ้าสร้างผู้หญิงนะแล้วก็นำมาให้ผู้ชาย ฉะนั้นผู้ชายมีภาษีกว่านั่งรอนอนรอได้เลยเดี๋ยวพระเจ้าเอามาให้ <laughs> และเพื่อนำมาแล้วอาดัมเห็นแล้วอาดัมพูดประโยคนี้เลย โอ้พระเจ้าตัดมา เพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่านี่แหละกระดูกก็จากกระดูกของเราเนื้อก็จากเนื้อของเราพูดง่ายๆคือใช่เลย ปังมากโดนใจพระองค์เจ้าค่ะเลิศมากเลยผู้หญิงคนนี้ ฉะนั้น ถ้าคุณจะแต่งงานกับใครนะต้องเป็นคนที่คุณแน่ใจว่าพระเจ้าสร้างและนำมาให้คุณก่อน บางทีเหมือนที่เราคุยกันเมื่อกี้เนี่ย คนที่เราชอบก็ไม่ใช่ และคนที่เราคิดว่าใช่เขาก็ไม่ชอบเอ๊ะมันก็ต้องวนเวียนและก็รอคอยเป็นเวลานานหนึ่ง แต่คำนี้หนุนใจเรามากพระเจ้าทรงนำมาให้ นะครับ เราทำยังไงอ่ะพระเจ้านำมาให้ยังไงอ่ะ เหมือนกับ แรงโน้มถ่วงเนี่ยไม่มันมันไม่สามารถนำคนให้มารักกันได้เนาะ เราไม่สามารถที่จะไปยืนใต้ต้นแอปเปิลแล้วก็ให้ผัวหรือภรรยาหล่นลงมาใส่หัวมันไม่เป็นอย่างนั้นแน่นอนนะครับและ Google ที่คิดว่าแน่ก็ยัง search หาคู่แท้ยังไม่เจอเลย ฉะนั้นทำยังไง สิ่งที่เราทำต้องแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าทางเดียว และน้ำพระทัยของพระเจ้าเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะมาก่อนรูปร่างหน้าตา บางคนหมายแต่โอ้โหคู่คู่ของเราต้องรูปสวยรวยทรัพย์อับปัญญาหน่อยพ่อตาตายแม่ยายโง่เพราะเราจะได้ฮุบหมดทั้งหมดเลยนะ แต่ไม่ พระเจ้ามักจะเลือกอุปนิสัยมาก่อนความหล่อความสวย และที่สำคัญที่สุดฟังดีนะครับ ความเชื่อต้องมาก่อนความชอบ หรือความเชื่อต้องสำคัญกว่าความชอบเพราะความชอบเนี่ยเปลี่ยนได้ถูกต้องไหมครับ วันนี้มันชอบคนนี้พรุ่งนี้มันชอบคนนั้นวันนี้มันชอบเราพรุ่งนี้มันไม่ชอบเราก็ได้เปลี่ยนได้แต่ความเชื่อในพระเจ้าไม่เปลี่ยน และเขาจะมีความมั่นคง และเมื่อเขามีความมั่นคงในพระเจ้าคุณไม่ต้องห่วงหรอก พาเราไปรอดแน่ นะครับ ตอนเด็กวัยรุ่นเนี่ยผมได้ยินฟังรุ่นพี่ร้องเพลงหนึ่งแล้วก็ทำให้จำพระคัมภีร์ข้อนี้ไว้ให้ได้ แอก พระคัมภีร์แอกอยู่ในข้อไหนนะ ผมจำไม่ได้หรอกถ้าไม่ได้ยินเพลงนี้มันเป็นเพลงลูกทุ่งหน่อยนะจริงๆผมก็ไม่ถนัดเพลงลูกทุ่งเท่าไหร่นะครับ นะครับบอกว่า ในพระธรรมสองโครินโตบทหกซึ่งจะหยิบยกถึงข้อที่สิบสี่นั้นสองโครินโตบทหกข้อสิบสี่ก็มีเนื้อความตึ๊ดๆแบบนี้อย่าเอาหัวใจ ไปไว้กับคนไม่เชื่อเพราะว่าในเมื่อเป็นการรับแอกร่วมกัน แอกของพระคริสต์ไม่ใช่ทางออกอย่างนั้นขอให้พวกท่านรักกันตระกูลเดียวกันชื่อคริสเตียนโอ้โหเพราะไหม มีความหมายดีด้วยนะ ฉะนั้นต้องเป็นตระกูลเดียวกันมีนามสกุลคริสเตียนด้วยถึงจะตาดนะครับตาดที่สองนะครับ ต้องแต่งงานก่อน ก่อนอยู่ด้วยกันอันนี้ซีเรียส มันจะตาร์ทถูกที่ถูกเวลาเราจะต้องรู้จักรอคอยเวลาอันเหมาะสมและวางตัวให้ถูกต้อง เริ่มจากการเป็นเพื่อนกันก่อน แล้วก็ต้องทำความเข้าใจนะครับเป็นเพื่อนไม่ใช่แฟนอย่าทำตัวเหมือนหลิวเตอร์หัวบอกว่าผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะ และแตะได้นะถ้าไม่กลัวโบสถ์แตกหัวจันเดือดร้อนเลยคันนี้นะฉะนั้นถ้าเป็นเป็นเพื่อนเราก็แฟร์กันหน่อยนะให้เขามีสิทธิ์เลือกและเรามีสิทธิ์เลือกแต่ถ้าขยับมาเป็นแฟนก็อย่าทำตัวเหมือนเป็นสามีภรรยาโอ้โหนะครับถูกต้องตัวทำทุกอย่างไม่ได้นะครับฉะนั้นเราจะต้องวางตัวถึงเวลาอันเหมาะสมและที่น่าสนใจในปฐมกาลบทที่สองข้อสิบห้าเนี่ยเมื่อพระเจ้าก่อนที่พระเจ้าจะทำพิธีแต่งงานให้กับอาดัมเอวานะฮะ พระองค์ได้ทรงให้มนุษย์หรือให้อาดัมนั้นอยู่ในสวนให้ทำสวนและดูแลสวนพระเจ้าให้งานก่อนที่จะให้อาดัมเอวาแต่งงานนะ ไปอ่านพระคัมภีร์ให้ดีๆนะ ดังนั้นถ้าจะแต่งงานให้เวลาเหมาะสมคุณก็จะเรียนจบแล้วมีโอกาสและมีงานมีการทำจะดีกว่าไหม ตามหลักการของพระเจ้านะ ลูกชายคนเล็กไม่ใช่คนโตที่เล่นเมื่อกี้นะน้องชื่อน้องพีทเหมือนกัน มีคนชื่อพีทด้วยใช่ไหม ชื่อนี้ดังนะ ตอนนั้นเขาเข้าจำได้ว่าเขาเข้าอนุบาลวันแรก กลับจากโรงเรียนมาตื่นเต้นมาบอกพ่อแม่ พ่อแม่พีทมีแฟนแล้วชื่อน้ำหอม ชั้นอนุบาลหนึ่งนะ โอ้โหตายแล้วลูกแม่เขาก็พยายามไปลูก ยังใช้แฟนกันไม่ได้นะเพราะลูกยังล้างก้นเองไม่เป็นเลยแล้วแม่เขาบอก เขาก็เหรอเออก็ดีนะเขาฟังความพ่อแม่เขาก็กลับไปบอกเพื่อนบอกว่าน้ำหอมเรายังเป็นแฟนกันไม่ได้เพราะแม่เราบอกว่าเรายังล้างก้นเองไม่เป็น โอ้ผมวิทย์จะได้ลูกสะใภ้อนุบาลหนึ่งซะแล้วอาจารย์นะ แต่ว่า <laughs> ขอบคุณพระเจ้าที่เขาเข้าใจนะครับ ต้องมีเวลาที่เหมาะสม ถ้าเราแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้า เราจะมี โอกาสเลือกและจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะมันจะตาร์ทแน่นอนตาร์ทสุดท้ายตาร์ทที่สามครับ ต้องเตรียมชีวิต เตรียมที่ไหน ที่ที่ดีที่สุดที่เตรียมชีวิตคือที่คริสตจักร ถ้าคุณเป็นคริสเตียนนะ พระเจ้าสร้างสวนเอเดนให้อาดัมเอวาใช้ชีวิตครอบครัวอยู่ที่นั่นปกครองดูแลที่นั่น พระเจ้าพระเยซูก็ตั้งคริสตจักรสร้างคริสตจักรเพื่อให้เราเรียนรู้และใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันด้วย ไม่ใช่เพียงงานรับใช้อย่างเดียว แล้วเวลาอาดัมพระเจ้าสร้างอาดัม อาดัมก็มีเอวามีอีฟคนเดียวใช่ไหมในพระคัมภีร์ไม่ใช่อาดัมถูกสร้างให้มีอีฟแล้วไปมีอิงออนอรชรอ้อนแอนหรือว่าอรไทยก็ไม่ อีฟก็เหมือนกันพอมีอาดัมแล้วก็ไม่ได้มีอนันต์อนุพงศ์อภิสิทธิ์นะ ก็มีแต่อีฟนะผมอ่านพระคัมภีร์ไม่รู้พระคัมภีร์เล่มของคุณอ่านเหมือนกันกับผมไหมก็คือ ก็ก็เป็นคู่แท้นะ วัยรุ่นเนี่ยภาษาอังกฤษผมไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่แต่ภาษาอังกฤษตอนคบกับแฟนเนี่ยผมก็จะมีสองตัวที่ผมจำแม่นคือคำว่า I กับ you เท่านั้นเอง นะ ฉะนั้นถ้าคุณไม่แน่ใจ ในเรื่องแฟนก็คบเป็นเพื่อนก่อน จนกว่าจะแน่ใจเพราะอะไรครับมันจะได้ไม่อกหักมันจะไม่ได้พังกันมันไม่จะได้ไม่ทะเลาะกันทั้งบ้านทั้งครอบครัวทั้งโบสถ์นะครับ ใช้ให้ถูกที่ถูกเวลา ดังนั้นจำไว้นะครับ ถ้าจะตาร์ทก็คือหนึ่งตาร์ทแรกต้องเป็นคริสเตียน ตาร์ทที่สอง แต่งงานในเวลาอันเหมาะสมก่อนใช้ชีวิตร่วมกันและตาร์ทที่สาม คุณจะต้องเริ่มเตรียมตัวเตรียมชีวิต ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นี่ประสบการณ์จาก จริงๆจะบอกว่าตัวเองไม่แก่แต่น้องเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าอายุสามสิบแล้วแก่เนี่ยรู้สึกขัดใจเหลือเกิน ถ้าสามสิบแก่นะอาจารย์เรานี่เรียกว่าอะไร เหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือคนอายุมากกว่ายังมีคนแก่กว่า ผมชอบหนังฮอลลีวูด และข่าวต่างประเทศนะเวลาเขาสัมภาษณ์ดาราฮอลลีวูดชื่อดังหนุ่มใหญ่วัยห้าสิบเก้าปี เขาใช้คำว่าหนุ่มใหญ่นะครับและอาจารย์นี่ก็หนุ่มใหญ่ผมไม่ใช่คนหนุ่มใหญ่นะ ฉะนั้นผมชอบดูหนังฮอลลีวูดก็เพราะเหตุนี้แหละนะครับ เอาละครับก่อนที่จะจบเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพี่น้องครับเราจะเข้าใจความรักแท้ เราจะรู้จักรักแท้ พระเจ้าเป็นผู้เปิดเผยและสำแดงและเป็นผู้สร้างเรามาด้วยรัก พระคัมภีร์ในลูกาบทที่สิบห้า เราจะพบว่ามนุษย์ ถูกแทนที่ ในเรื่องของบุตรน้อยหลงหายและคุณพ่อของเขา เด็กหนุ่มนี้มีชีวิตที่เพียบพร้อมทุกสิ่ง เขาได้รับความรักความอบอุ่นและไม่ขัดสนสิ่งใดเลย แต่เขาไม่พอใจในสิ่งที่เขามีอยู่เขาอยากจะเลือกเองทำตามใจตัวเองนี่เป็นลักษณะของมนุษย์ที่กำลังตกอยู่ในความบาปเขาขอแบ่งศพทรัพย์สมบัติจากพ่อแล้วต้องออกจากบ้านไปแดนไกลใช้ชีวิตอย่างที่เขาต้องการ พระคัมภีร์บอกว่าเขาผลาญทุกสิ่งที่เขามีหมดไปในชั่วพริบตาเขาทำชีวิตพัง คบคนพาล ผลาญเงินเพลินสุราและนารี กว่าที่เขาจะรู้ว่าเขาตกอยู่ในอ้อมกอดของคนที่ไม่ได้รักนอนหนุนตักคนที่ไม่จริงใจวาจาที่เพราะพริ้งและมิตรภาพที่เบ่งบานเพียงเพราะเขามีเงินและทรัพย์สมบัติ แต่เพียงเพื่อทุกสิ่งทุกอย่างหายแวบไปกับตาเขาหมดตัวทุกอย่างก็ค่อยๆเดินจากเขาไป ไม่ว่าเพื่อนที่คิดว่าดีสตรีที่คิดว่างามมิตรภาพและการยอมรับมันหายวับไปกับตาความสุขเพียงชั่วคราวผ่านไปเพียงชั่วข้ามคืนเขาตื่นมาเขาต้องพบความเจ็บปวดช้ำใจจนกระทั่งเขาสำนึกและกลับตัวกลับใจได้กลับไปหาพ่อ เรื่องราวนี้กำลังสอนเราทั้งหลายเรากำลังแสวงหาความรักความประทับใจความต้องการมากมายในโลกนี้ แต่เราต้องกลับมาหาความรักแท้ หาพระเจ้า และที่นั่นแหละที่รอเราอยู่ พระเจ้า ยังทรงเป็นความรักพระองค์ยังตาดเสมอ และพระองค์พร้อม ที่จะโอบกอดเรา รักเรา อยู่กับเราไม่ทิ้งเราจนกว่าเราจะไปอยู่กับพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ